ในที่สุดใหม่ก็ตามหา YOLK x เซเว่น เจอแล้วค่ะทุกคน วันนี้ไปเซเว่นแต่เช้าแล้วก็คือเจอทาร์ตไข่ original คาราเมลเรียบร้อยไป หนึ่ง ชิ้น คือเหลืออยู่ หนึ่ง ชิ้นถ้วน ที่สำคัญเจอพุดดิ้งคัสตาร์ดคาราเมลด้วย แต่ก็แอบเสียดายที่ไม่เจอแซนด์วิชไส้ทาร์ตไข่ แต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้ สอง ชิ้นนี้มา เดี๋ยวเราจะกลับไปชิมกันที่บ้านว่ารสชาติ มันจะเหมือนหน้าสาขาหรือเปล่าที่กทมหรือเปล่า แต่คือหน้าตาคือดีใจมากหลังจากที่เราตามหามาหลายเซเว่นหลายวันกันแล้วก็คือเจอแล้วเดี๋ยวจะกลับไปชิมที่บ้านให้ดูกันนะคะ ทุกคนค่ะ ให้ฟังเดี๋ยวรีวิวให้ฟังว่าเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงนะคะ ทุกคนค่ะ ในที่สุดเราก็ตามหาเมนู YOLK x เซเว่น ได้แล้วค่ะทุกคนถึงแม้ว่าจะขาดไปอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะทุกคน อันนี้ก็คือวันนี้ที่ได้มาก็คือเป็นพุดดิ้งคัสตาร์ดคาราเมลนะคะ เฮ้ยแล้วคืออันนี้ก็คือแบบที่ขาดไม่ได้เลยนี่เลย YOLK original รสคาราเมล ทาร์ตไข่เลยค่ะ คือตื่นเต้นมากคือแบบตามหาอยู่นานนานพอสมควร โอ้ ใหญ่มาก อันนี้ก็คือจะลองกินแบบเย็นเลยนะ แต่ถ้าใครชอบแบบอุ่นร้อนก็สามารถไปอุ่นร้อนได้เลยเดี๋ยวเราจะแบบแบ่งให้ทุกคนดูว่าแบบชั้นด้านในเป็นยังไงเนาะ คือแบบ โอ้ my god นี่ด้านในก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็คือเป็นแบบเย็นนะ ทุกคนสามารถที่จะแบบ อุ่นร้อนได้ อืม อร่อยมาก คือแบบอร่อยมาก อร่อยจริง แล้วคือได้มาอันเดียว ต่อไปมาต่ออันนี้กันเลยค่ะ ชิ้นที่สองพุดดิ้งคัสตาร์ดคาราเมลค่ะ นะคะทุกคน คือแบบ อุ๊ย ว้าว นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีคาราเมลอยู่อยู่ด้านล่าง เดี๋ยวเราจะ เราจะคือต้องแบบ เด้งๆเลย เด้งๆเลย นี่ทุกคนดูนะ เนื้อพุดดิ้งแบบ อร่อยอะ คือเนื้อแบบ อร่อยมาก อร่อยมาก อืม อันนี้อร่อยจริง แนะนำ คือหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> หมดแล้ว คืออร่อยมากวันนี้เสียดายที่ไม่ได้กินแซนด์วิชไส้ทาร์ตไข่ ไม่งั้นก็คือครบ สาม ตัวเลยแต่ว่าก็ดีใจนะที่แบบว่าได้ลองทั้ง สอง ตัวนี้แล้วก็คือเป็นทาร์ตไข่คาราเมลแล้วก็พุดดิ้งคัสตาร์ดคาราเมลซึ่งแบบทุกคนมันอร่อยมาก คืออร่อยแบบไม่อวยนะคือแบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือแบบแกรสชาติก็คือเหมือนเราไปกินอยู่ที่กรุงเทพเลยแต่ว่าตอนนี้ที่กระบี่มีให้กินแล้วนะจ๊ะ หลังจากที่ก่อนหน้านั้นคือแบบตอนช่วงแรกที่มันออกมาคือใหม่ตามหาแบบเยอะมาก แต่ก็คือแบบทุกเซเว่นก็คือแบบไม่มีเลยจนแบบเช้าวันนี้อะเช้าวันนี้ก็คือลองไปตามหาดูอีกแวะดูอีกก็คือมีแล้วจ้ะแล้วกินหมดแล้วด้วยคือแบบ อร่อยมากทาร์ตไข่นี่คือแบบใครชอบแบบร้อนก็สามารถเอาไปอุ่นร้อนได้นะ แล้วก็พุดดิ้งนี่คือแนะนำเลยว่าต้องแบบต้องหยิบมา คือขวดเดียวแก้วเดียวไม่น่าพอคือเสียดายมากที่เราหยิบมาอันเดียวทำไมเราไม่หยิบมาหลายอันวะเมื่อกี้ทำไมทั้งที่มันมีอยู่อีกตั้งสองสามสี่เออแต่อันนี้ก็คือเหลืออยู่ชิ้นสุดท้ายคือแบบโคตรโชคดีอ่ะคือแกเชื่อไหมตอนที่เข้าเซเว่นไปอ่ะแล้วฉันเห็นคนหนึ่งอ่ะเขาถือถือ YOLK ทาร์ตไข่เนี้ยมาสามชิ้นฉันก็นึกในใจว่าว้าย YOLK มี YOLK มีฉันเดินไปดูฉันตกใจมากฉันนึกว่าแบบมันจะหมดแล้วที่ไหนได้คือแบบเหลืออยู่ชิ้นสุดท้ายว่าดีแกมันเหมือนกับรอฉันอะ สามารถไปหาซื้อกันได้แล้วนะคะสำหรับคนที่เป็นทาสรักของ YOLK นะคะ ก็คือที่ เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศไทยเลยนะคะสำหรับ YOLK x เซเว่น นะคะ มีด้วยกัน สาม เมนู ก็คือมีทาร์ตไข่คาราเมล มีพุดดิ้งคัสตาร์ดคาราเมล แล้วก็มีแซนด์วิชไส้ทาร์ตไข่ แต่วันนี้ใหม่อาจจะไม่ได้ลองชิมแซนด์วิชไส้ทาร์ตไข่นะ เพราะว่ามันแบบไม่มี แต่ว่าก็ดีใจมากๆที่ได้กินสองอันนี้แล้ว ยังไงก็เดี๋ยวรอบหน้าถ้าเกิดว่าไปตามหาที่เซเว่นไหนแล้วเจอแซนด์วิชไส้ทาร์ตไข่เดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะแต่คือมันอร่อยมากจริงนี่ขนาดกินแบบเย็นไม่ได้อุ่นร้อนก็คือแบบโคตรอร่อยอะคือแบบอร่อยแสงออกปากอะแสงออกปากอะขอบคุณ YOLK นะคะ คือแบบเรานะคะ คือแบบได้มีโอกาสแบบว่าเอออยู่ด้วยกันมาตั้งแต่แบบตั้งแต่รู้ชื่อแบรนด์ยันแบบโน่นนี่นั่นตั้งแต่ทายว่าเออเขาจะขายอะไรจนถึงตอนนี้ จนถึงตอนนี้ที่เราสามารถที่จะมากินที่กระบี่ได้แล้วหลังจากที่ก่อนหน้านั้นเราก็ถามน้องอินมาโดยตลอดว่า น้องอินเมื่อไหร่จะมากระบี่เมื่อไหร่จะเปิดขาสาขาที่กระบี่ YOLK กระบี่ต้องมาละไหมแต่ตอนนี้ก็คือได้กินแล้วจ้า เย้